สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่าน ทั้งฝั่งลาว ทั้งฝั่งไทย ทั้งต่างประเทศเนาะ จักหน่อย FC เพิ่นว่าเปิดกล้องมา เปิดฟังมา อ้าว ผัดเสียงไผเนาะ ผัดว่า อันนี้คือเสียงแม่น้องแทนเนาะ เสียงแม่น้องแทน เสียงแปลกๆ เพราะว่าเป็นหวัดเป็นไข้เป็นหนาวดูหลาย <coughs> ทั้งไอทั้งหวัดพี่น้องเอ้ย ย่านลูกชายติดนำก็พอแฮง นอนก็นอนอยู่ไกลๆ หั้นนะ ได้นอนไกลกับลูกชายพยายามมาหา เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่นำพ่อเพิ่นเด้ ให้พ่อเพิ่นอยู่กลาง ให้พ่อเพิ่นอยู่กลาง พ่อเพิ่นก็อยู่กลาง ก็เฮ็ดให้ได้ลูกชายผัดโกยหาแม่คือเก่า เพราะว่าเพิ่นบ่ติดพ่อปานใดเนาะ พุ้น มา มาลูกหลาน มาไวๆ มาไวๆ ย่างมาลูก ย่างมา ย่างมา พ่อน้องแทนเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ครั้งแรก มื้อแรกเนาะ มื้อแรกของปี 2022 เนาะ มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เกี่ยวสองเถ้าเนาะ ข้าวกะสุกเต็มท่งเลย จะสิเกี่ยวทันหรือเกี่ยวบ่ทัน เพิ่นแล้วไฮ่แล้วบ่จักนี่เนาะ เพราะว่ายามมื้อเช้าบัดแม่น้องแทนบัดเอางัวมานำพี่น้องว่า เพราะว่าเอางัวมาเนาะ พ่อน้องแทนเพิ่นเอางัวมา เพิ่นสิเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นเอางัวมา ผู้เอางัวมาหลานชายก็ได้ โอ้ พ่อน้องแทนเก่งแท้ เกี่ยวข้าวจะสิแล้วไฮ่แหละ เกี่ยวหยังลูก โอ้ย มันก็หนักอยู่บ่เฮ้ย
หนักแล้วมื้อเช้านี่ อันนี้นะ โอ้ มันก็เบาโงงแล้วนี่ ปอกเขาทันที ก็มันปลูกแล้วแล้ว ปลาให้เบิ่งเฮ็ดปักเฮิง
นี่พี่น้องจ้า สุกเบิดแล้วเนาะ
ใครอยากกินข้าวใหม่มาเด้อพี่น้อง
อ้าว พ่อน้องแทนเพิ่นว่าอยากกินข้าวใหม่มาเด้อพี่น้องเพิ่นนะ
ให้ละปิด
ให้ละปิด ให้ละถัง
ให้ปิดไปเลย บ่มีถัง
<laughs> ให้ปิดไปเลยซะบ่มีถัง เกี่ยวข้าวมื้อแรกของปีพี่น้องจ้า ลงมากับลูกชาย ระวังเด้อลูกเด้อ ระวังเด้อ ต่อเฟืองมันคือต่ำเถอะ เกี่ยวมันเบิดเอากว่านั้นนะ ห่วงเดียวนะ มื้อแรกของปี แมงมันก็บ่มีบ่เฮ้ย เกี่ยวแล้วพี่น้อง เพราะว่าแดดเนาะ เกี่ยวมื้อนี้ มื้อนี้ก็เบิดมื้อแหละ อาจสิบ่แล้วบ่เนาะเฮ้ย อัน
แล้วนะ
ฮะ
นี่นะ
แล้วบ่มื้อนี้
แล้วมื้อนี้นะ
อ๋อ พ่อน้องแทนให้แล้วพี่น้องเอ้ย นาเจนให้ สำหรับพ่อน้องแทนคนเดียวได้ <laughs> บ่แม่นเนาะ ก็กับแม่น้องแทนนำแหละ โอ้ แดด ไผ
เราบอก ตัวหาดีนะ เอาก็ไปอีแม่ มาปากกา
น้องแทนสิส่งเมือพี่น้อง ข่อยว่าสิเกี่ยวอันต่อเฟืองเมือขึ้นมาให้งัวเฮ้ย
โอ้ย ย่านมันบ่อึดกินติ
ย่านอึดนั่นแหละ มื้อนี้ก็จักสิอิ่มหรือบ่อิ่มงัวกะ บ่ลงมาผูกอยู่ลุ่ม ตอนเพลเจ้าขึ้นลงมาผูกอยู่ลุ่ม
ถือข้าวลงมานั่งอยู่นี่
บ่ แม่น้องแทนไปขอเป็นตากล้องซะก่อนเนาะ เกี่ยวสองเฒ่าเนาะ เพราะแม่น้องแทนบ่มีขาตั้งกล้อง โอ้ โดย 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 ฮะ
บ่ถืออีก
เดี๋ยวสิขึ้นไปเอาขาจ่องมาให้บักหลาอยู่ เอาขาจ่องน้อยติ เอาขาจ่องน้อยเด้อแม่เด้อว่าซะ พ่อแทนเพิ่นก็เกี่ยวข้าวไวเลยเนาะ แม่แทนนี่บ่ค่อยไวปานใด
ขอมือนะล่ะ
บ่ก็
จองเจิงเอ้ย
อย่าเฮ็ดกับมาเลยลูก
ดำมันเปลี่ยนกับบักแง่กูนะ
หำ อย่าเฮ็ดกับมันลูก ใส่กำละสองสามพอน สามกำสี่กำหนึ่ง เพราะว่าให้มันแห้งไว ลำมันก็ยังเขียวอยู่เนาะ ลำมันก็บ่ทันได้อันนั้น
นี่ละ พวกกู พวกกู
อันนั้นแม่ลูกโคมปูนะ
มันมีน้ำเหมือนมันก็เขียวเนี่ยนี่แหละ บ่มีน้ำมันก็บ่ลงไปเถิง
เพราะว่าข้าวสุกก่อนหมู่เนาะ
ข้าวดำแต่เดือน 5
ข้าวนั่น
3 เดือนมันก็สุกแหละ
เพราะว่าฝนตกอยู่ตลอด ปีนี้ฝนดีเด้ปีนี้นะ นี่เด้ นี่ลูก โอ้ย เป็นหวัด
เจ็บผ่อนเข่ากูละเจ็บ
มา
ถึงคนถึงหมา
ลา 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 มาสิสับตีนเพิ่นเด้อ
บ่ครับ
บ่สับ โอ้ย เถียงความอีก นี่แหละเกี่ยวสองผัวเมีย กับลูกน้อยคนหนึ่ง
เอา มาปิด
เออ ปะไว้หั่นแหละ
มันจะลงมาแน่น่ะ
หาม หาม อย่าเฮ็ดพ่อนข้าวนะลูก แม่สิเกี่ยวข้าวบ่ แม่สิเกี่ยวข้าวบ่ ถามแม่ก็พอ บ่แม่สิเกี่ยวข้าวบ่ สิเกี่ยวข้าวบ่ เว้าคือเพิ่นเกี่ยวเป็นแท้ๆ ได้
คือบ่งัวลงมา
บ่
คือบ่บักเถิกลงมา
บ่
ขายได้ซะ
บ่ขาย เฮาหายแล้ว
บ่ขายเฮาหายได้
เฮาหายแล้ว
โอ้ หมอนี่จ่งอันฮวงข้าวเฮ็ดข้าวปลูกบ่
เอ้ย ว่าขามึง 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 เออ อ้าโถ
ผู้ ทางนั้นสิพากันไปอันนั้นแหละ สิพากันไปสีดเบ็ด
อีเป็ดตัวไทยแม่ อีเป็ดน้องเฮาอ่ะ
เด้นี่สี่คน แม่ใหญ่เซนแน่ แม่ใหญ่ตาแน่ ฮะ บ่ได้จ้างดอก
ตัวนี้นะ เฮาบ่ให้ เฮาบ่ให้สอ
ได้เกี่ยวหลายโพดและได้เกี่ยวหลาย บ่ได้จ้าง
เฮาทำแนวเดียวเฮาน่ะ เกี่ยวข้าวนี่ บ่คือดำ มันแก้เสื้อบ่ได้ มันคาย บ่เกี่ยวตัวนี้ เฮาแก้เสื้อบ่ได้ มันคาย
คนเกี่ยวข้าวนี่เด้ บาดนี้แล้ว
เฮาผู้กลางตัวเดียวแล้วเฮานี่เกี่ยวข้าวน่ะ
แห้งกว่านี้เฮาทอดข้าวนะ สิบอกไว้ก่อนโลก มึงจะเก็บทอดข้าวอยู่ดอกบักเลย
บ่
แก้เสื้อก็บ่ได้
แก้เสื้อบ่ได้
มันคาย
มันคาย
บ่เว้าหยังหลายเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทน
ให้เกี่ยวแล้วไฮ่นี่ก่อน บ่ต้องลงมา
เอาพ่อ
เกี่ยวคนละไฮ่แล้ว
พ่อแทนมาเกี่ยวคนละไฮ่ โอ้ เกี่ยวคนละไฮ่มันก็คักกว่าแล้วเฮ้ย
ข่อยสิแล้วแหละ เพิ่นสิว่ามันลา
<laughs>
แต่มันจะเครื่องไฮ่เพราะว่าลา
พ่อน้องแทนก็สิแล้วไฮ่นะพี่น้องจ๋า แนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแทนแหน่เนาะ แม่น้องแทนก็สิได้ลงหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือกันแหละเนาะ เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้อง แม่น้องแทนก็เลยบ่ได้อันนั้นกล้อง แม่ลาเลยเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทน ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่าน